สวัสดีครับ ผมโฟมครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการครับผม อยู่ชั้นปีที่ สี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทีมนะครับ ผมเรียนอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นปีที่ สี่ ครับ
สวัสดีค่ะ แอร์นะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ ค่ะ สิ่งที่กังวลที่สุดนะคะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าการจัดการระบบของแต่ละบริษัทก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น อี อาร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม เอส แล้วก็ ที เอ็ม เอส ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าพื้นฐานในห้องเรียนเนี่ยเราจะเรียนกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถใช้เครื่องมือนั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะว่าระบบเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแต่ละปีแล้วก็เปลี่ยนไปไวมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะตามไม่ทันแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอย่างมากเลยค่ะ
เนื่องจากผมเรียนสายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ผมก็อยากจะทำงานเกี่ยวกับพวกเรื่องซอฟต์แวร์ทำแอปหรือเขียนเกม แต่ว่าก็รู้ดีกันอยู่ครับว่าวงการนี้คนเก่งเยอะมากๆ บางคนก็ถึงขั้นศึกษาเองจากใน YouTube จนเก่งเลยก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดคือเรื่องของประสบการณ์ครับ เพราะว่ามันต้องมีความพยายามและต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่ได้มีพอร์ตหรือโปรเจกต์ที่เห็นความสามารถอย่างชัดเจน นั่นนะครับมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง และสิ่งที่ผมกังวลก็คือกังวลว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกในบนโลกของผู้ประกอบการที่ต้องการคนเก่งหรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
ผมสนใจงานด้านวิศวกรไฟฟ้าครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ต้องมีความรับผิดชอบที่สูงครับ และมีบทบาทสำคัญในกระบวนการการผลิตครับ แต่ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าผมก็ยังมีความกังวลอยู่ก็คือเรื่องภาควิชาปฏิบัติครับผม เพราะว่าความรู้ในห้องเรียนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอกับงานของที่ต้องเจอจริงๆอะครับ เช่นการควบคุมระบบไฟฟ้าที่หลากหลาย หรือการซ่อมบำรุงด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จำเป็นต้องมีความชำนาญสูง และก็ต้องมีประสบการณ์สูงในการทำงานครับ และยังมีเรื่องของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่พัฒนาเร็วมาก ถ้าเราตามไม่ทันก็อาจจะตกขบวนได้ครับ ผมคิดว่าสายวิศวกรรมไฟฟ้าและโรงงานยุคนี้นะครับ องค์กรไม่ได้มองหาแค่คนที่มีพื้นฐานแน่น แต่กำลังมองหาคนที่เข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆ และปรับตัวได้เร็วครับ ตอนนี้หลายโรงงานเขาก็ใช้ระบบอัตโนมัติ และเชื่อมโยงเข้ากับระบบข้อมูลของดิจิทัลมากขึ้น คนที่เข้าใจทั้งเรื่องไฟฟ้า และเข้าใจการทำงานร่วมกับระบบดิจิทัล หรือแม้แต่ เอ ไอ เนี่ยจะได้เปรียบมากเลย และที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าคนที่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะปรับตัว คือคนที่ตลาดแรงงานต้องการมากที่สุดในตอนนี้ครับผม
ค่ะ ถ้าในด้าน hard skill นะคะ แอมมองว่าสิ่งที่ผู้บริหารต้องการมากที่สุดก็คือคนที่เก่งด้านเทคโนโลยีค่ะ ด้วยความเป็นสาขาโลจิสติกส์นะคะ เราต้องใช้การจัดการระบบค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อการควบคุมสินค้าหรือว่าคลังขนส่งก็ตาม ซึ่งถ้าเราไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่เคยทำงานด้านนั้นจริงๆเลย คิดว่าโอกาสที่จะได้งานด้านนี้นะคะ ค่อนข้างยากค่ะ และถ้าเป็นองค์กรใหญ่นะคะ เราก็ต้องเชี่ยวชาญระบบต่างๆด้วยค่ะ รวมถึงต้องนำ เอ ไอ นะคะมาใช้เป็นด้วยค่ะ
เผมคิดว่าสายงานของผมให้ความสำคัญกับคนที่เก่งแบบเชิงลึกครับ เช่นด้านเทคนิค คนที่เก่งเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่ามีความเข้าใจถึงเรื่องซอฟต์แวร์อย่างแท้จริง ซึ่งต้องมี hard skill ที่แม่นยำอยู่ขึ้นเรื่อยๆครับ รวมถึง เอ ไอ ที่กำลังมาแรงในยุคนี้ ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเขาต้องการคนที่ไม่ใช่แค่รู้ว่า เอ ไอ คืออะไร แต่ว่าต้องใช้ให้เป็นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าหลักสูตรจะมีการเรียนการสอนก็ตาม แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเพียงพอต่อความต้องการของผู้ประกอบการหรือเปล่า แต่พูดง่ายๆก็คือคนที่รู้ลึกรู้ เอ ไอ มี mindset ที่ดี หรือว่ามี mindset ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่าคนกลุ่มเหล่านี้จะอยู่รอดแล้วก็ได้เปรียบกับคนอื่นครับ คือมีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยของผมเขาแนะนำให้ลองใช้ EWE Platform อะครับ เพราะว่าเขาเห็นถึงข้อกังวลของเราในหลาย ๆ ด้าน และผมก็โชคดีมากครับที่ผมได้ลองใช้ เพราะว่าถือว่าเป็นการซ้อมก่อนที่จะลงสนามจริง ๆ มันคุ้มค่ามาก ๆ ครับ แล้วก็ดีมาก ๆ ที่ได้ใช้ EWE Platform ครับสำหรับใครที่เข้าไปใช้งานครั้งแรกนะครับ ผมอยากจะแนะนำฟังก์ชันตัวนี้ครับ Learning and Career Guidance ครับ หรือระบบแนะแนวการเรียนรู้สู่อาชีพ คือปัญหาของผมเหมือนกับนักศึกษาที่เพิ่งจบมาใหม่แล้วครับ เช่นจบมาแล้วจะทำงานอะไรต่อดี หรือว่ายังลังเลในสายงานอาชีพของตัวเอง ฟังก์ชันตัวนี้นะครับจะช่วยกรองความถนัดของเรา บุคลิกความชอบต่างๆ ให้ออกมาเป็นสายงานที่เหมาะกับเราจริงๆ พูดง่ายๆ คือเขาจะประเมินให้เราเลยว่าเราเหมาะสมกับสายงานแบบไหนครับ ซึ่งใครที่ยังลังเลในสายอาชีพของตัวเองนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้มีประโยชน์มากครับ ผมแนะนำให้เข้าไปลองเล่นดูนะครับ
ค่ะ ตอนนั้นก็มีความกังวลเกี่ยวกับระบบมากเลยนะคะ จนมีเพื่อนแนะนำให้ใช้กับ EWE Platform ค่ะ ก็คือช่วงนั้นนะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆ ค่ะ เรียนก็จะจบแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีความมั่นใจเลย เราก็เลยได้ไปหาข้อมูลใน EWE Platform ค่ะ ว่าเขามีคอร์สอบรมสาขาอาชีพอะไรบ้าง และพอเข้าไปดูนะคะ เขามีคอร์สอบรมสายอาชีพเยอะมากเลยค่ะ จนแอร์ได้ไปเจอคอร์สการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางอากาศ ซึ่งแอร์มีความสนใจด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเข้าไปลงทะเบียนเรียนค่ะ แล้วประเด็นคือเรียนฟรีด้วยค่ะ แถมเป็นคลาสแบบ e-training ไม่ได้กระทบต่อเวลาเรียนของเรา และสิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ คือการได้เรียนกับคนที่มีประสบการณ์ด้านนั้นจริง ๆ ค่ะ ก็คือสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทย แอร์ได้ความรู้ในเรื่องของระบบการจัดการ และระบบการขนส่งเยอะมาก และเป็นสิ่งที่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้งานกันจริง ๆ พอได้เข้าไปเรียนแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าเราเนี่ยตัวเล็กมากค่ะ แต่โลกเนี่ยมันกว้างใหญ่มากๆเลย มันมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าแอร์เรียนจบแล้วแล้วออกไปทำงานเลย ไม่ได้ลงคอร์สที่นี่ก่อน แอร์น่าจะปรับตัวช้ากว่าคนอื่นหลายเท่ามากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นความโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกับ EWE Platform
เพื่อนของผมครับใช้ตัวแพลตฟอร์ม EWE Platform เนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามีประโยชน์และมาแนะนำผม ซึ่งพอผมเข้าไปลงทะเบียนใช้ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าแพลตฟอร์มเขาทันสมัยมากเลยนะ ใช้ง่ายและไม่ซับซ้อนเลยครับ และฟังก์ชันที่ให้มาก็มีประโยชน์กับคนทำงานในทุกๆ ฟังก์ชันเลย โดยเฉพาะคนที่อยากเข้ามา up skill reskill ให้กับตัวเอง เขามีหลักสูตรให้เลือกเรียนมากกว่า พัน หลักสูตรเลยครับ และเป็นหลักสูตรที่จำเป็นของคนทำงานในยุคดิจิทัลด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส เอ ไอ e-commerce หรือการ live stream เช่นถ้าคนเรียนวิศวะแบบผมเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องการขายของไลฟ์สด ก็สามารถลงคอร์สเรียนเพิ่ม skill ให้กับตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปจ่ายค่าคอร์สแพงๆเลยครับผม พูดง่ายๆเนี่ยนอกจากเรียนหลักสูตรเจาะลึกตามสาขาอาชีพของตัวเองแล้ว เรายังสามารถเพิ่ม skill ใหม่ๆให้กับตัวเองได้ด้วย มันคือแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสทางอาชีพให้กับทุกคนและเด็กจบใหม่แบบผมด้วยครับ
นอกจาก Learning and Career Guidance นะครับ ผมอยากจะแนะนำคนที่อยากจะ up skill หรือว่า re skill เพื่อเตรียมความพร้อมในโลกการทำงานจริงๆครับ ได้ลองเข้าไปใช้งาน Training Course หรือการอบรมหลักสูตรความรู้ตามสายอาชีพ ซึ่งตัวผมเองได้ลงหลักสูตรอาชีพนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไป เพราะผมอยากเจาะลึกในเรื่องของการเขียนโปรแกรม แล้วอยากได้ความรู้จากคนที่มีประสบการณ์ทางสายอาชีพโดยตรง รวมถึงยังได้ทดลองการจัดทำซอฟต์แวร์อย่างเป็นระบบ มีการประเมินงานจริง แล้วก็ยังได้วิเคราะห์ข้อผิดพลาดในการทำด้วย เหมือนเป็นการซ้อมทำงานก่อนลงสนามจริงเลยครับ ซึ่งในโลกของการทำงานจริง คงไม่มีผู้ประกอบการคนไหนที่อยากได้คนซ้อมทำงาน แต่อยากได้คนที่ทำงานได้จริง และหากเกิดข้อผิดพลาดก็ควรจะต้องรู้ว่าต้องแก้ไขยังไง ซึ่งผมได้ความรู้และทฤษฎีข้อปฏิบัตินี้เยอะมาก จากการที่ผมไปเรียนหลักสูตรนี้ทำให้ผมมั่นใจในสายอาชีพที่ผมเลือกมากขึ้น รวมถึงเรียนจบแล้วก็ยังได้การรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เอาไปยื่นการสมัครงานได้ด้วย โอกาสในการทำงานก็จะยิ่งมากขึ้น
แต่ด้วยความที่ผมมีเป้าหมายอยู่แล้วครับ ผมต้องการเป็นวิศวกรไฟฟ้า ก็เลยเลือกลงเรียนหลักสูตรที่เป็นสาขาเฉพาะทาง อย่างสาขาวิชาชีพแมคคาทรอนิกส์ สาขาคลัสเตอร์หุ่นยนต์ ก็คือจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และเรียนจบแล้วยังได้ใบ cert และการการันตีจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สามารถเอาไปเป็นใบเบิกทางการทำงานต่อไปได้ เพราะเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานจริง ใบรับรองจากสถาบันที่เชื่อถือได้เนี่ยแหละ ที่จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้เปรียบกว่าคนอื่น
นอกจากนี้นะคะ EWE Platform ยังมีฟังก์ชัน support คนทำงานเยอะมาก ซึ่งนักศึกษาที่กำลังจะจบใหม่นะคะ แอร์แนะนำให้เข้ามาใช้เลยค่ะ โดยเฉพาะฟังก์ชัน e-portfolio แฟ้มสะสมผลงานออนไลน์ คือทุกวันนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องถือ portfolio เพื่อไปสมัครงานแล้วค่ะ เราแค่ล็อกอินเข้า EWE Platform ซึ่งในนั้นก็จะมีทั้งประวัติการทำงาน ประวัติการฝึกงาน รวมถึงประวัติการศึกษาด้วย หรือแม้แต่คอร์สอบรมต่างๆนะคะ ที่เราได้ใบ cert มาเนี่ย มันก็จะบันทึกอยู่ในระบบนั้นเลยค่ะ อย่างแอร์นะคะ ได้ลงคอร์สโลจิสติกของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ทั้งข้อมูล ประวัติการอบรม ใบ cert ก็จะวิ่งเข้ามาที่ e-portfolio แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งสะดวกมากๆค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์กับยุคเรามากๆนะคะ เหมือนทางแพลตฟอร์มเนี่ยคิดมาให้เราโดยเฉพาะเลยค่ะ อยากรู้อะไรอยากศึกษาอะไรเข้าไปที่ EWE Platform ซึ่งในนั้นเขาจะมีแทบทุกอาชีพให้เราศึกษาได้เลยค่ะ
แต่สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ว่าจบไปแล้วทำงานอะไรดีที่เรียนมาตรงกับที่เราอยากจะทำจริง ๆ หรือเปล่า ผมแนะนำเลยให้ลองใช้ฟังก์ชัน Learning and Career Guidance ดูครับ มันคือฟังก์ชันที่ช่วยประเมินความถนัดจากสิ่งที่เราชอบหรือสนใจ ให้ออกมาเป็นสายอาชีพที่เหมาะสมกับเรา ซึ่งฟังก์ชันนี้มันดีมากๆเลยครับ เพราะเพื่อนผมหลายๆ คนที่เรียนมาด้วยกัน ก็ยังรู้สึกว่าถ้าเรียนจบแล้วจะไปสายวิศวะดีไหม ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าความชอบเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ฟังก์ชันนี้มันจะช่วยประเมิน แล้วก็recheck อีกทีว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันคืออะไร เวลาเรียนจบแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ต้องการจริง ๆ
ผมมองว่าคนที่ไม่หยุดเรียนรู้จะได้เปรียบในยุคนี้ครับ เพราะว่าโลกของเราเปลี่ยนไปไวมาก ความยากคือเรามีเด็กจบใหม่ที่เกิดขึ้นทุกวันแล้วก็เก่งขึ้นมากเรื่อยๆ และยิ่งน้องเจนใหม่ๆ ก็ยิ่งใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้นมากเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราหยุดพัฒนาตัวเอง เรานี่แหละที่จะหายสาบสูญและเป็นมนุษย์ที่ถูกลืม เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปใช้ EWE Platform กันเยอะๆนะครับ
สำหรับแอร์นะคะ ความท้าทายที่สุดในยุคนี้คือความเร็วของเทคโนโลยีค่ะ มันมาไวแล้วก็ไปไวมากจนบางทีเราไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ความรู้ที่มีเมื่อวานที่เราเรียนเมื่อวานแล้วเนี่ย วันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ ซึ่งในยุคนี้เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ เรื่อง upskill แล้วก็ reskill ซึ่งมันไม่ใช่เทรนด์แล้วนะ แต่เป็นทักษะการเอาตัวรอดของคนทำงานยุคใหม่ รวมถึงเด็กที่กำลังจบใหม่แบบแอร์ด้วยค่ะ เชื่อเถอะว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่มีคำว่าถอยหลัง มีแต่จะเปิดโอกาสทางอาชีพให้เราไปได้ไกลมากขึ้น
สำหรับผมนะครับความท้าทายที่สุดในยุคนี้คือความต้องการของผู้ประกอบการที่เปลี่ยนไป เมื่อก่อนอาจมองหาความรู้ในตำรา แต่ตอนนี้หลายบริษัทมองลึกกว่านั้นครับ คืออยากได้คนที่พร้อมทำงานเลย มีทักษะที่ใช้งานได้จริง และเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาในสายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะสายงานที่ผมเรียนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ต้องเข้าใจวงจรหรือระบบไฟ แต่ต้องเข้าใจระบบอัตโนมัติ การเชื่อมโยงข้อมูล เครื่องมือใหม่ๆที่เปลี่ยนไปเร็วมาก ความท้าทายเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนจบ แต่เราพร้อมแค่ไหนกับความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆในโลกของการทำงาน